สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำโยเกิร์ตกินเองค่ะ ซื้อเขาก็แพงนะคะ อันนี้ไปได้นมที่แบบว่ามันลดราคามา จาก 2 ลิตรปกติมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 80 กว่าบาทนะคะ แต่นี่ซื้อได้แค่ 41 บาท แต่ว่ามันจะหมดอายุแล้วนะ พ้นวันที่ 17 นี้ก็หมดอายุแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอามาทำโยเกิร์ตกิน การทำโยเกิร์ตไม่ได้ยากเลยนะคะ ก็เพียงแค่เทนมใส่หม้อ นะคะ เทนมใส่หม้อเลย ไม่ต้องอะไรมากมาย ไม่ต้องบอกว่าอุ๊ยกลัวมันเสีย ไม่ต้องกลัวนะคะ เสร็จแล้วเปิดไฟ นะคะ เราจะต้มนมนี้ให้ร้อนก่อนนะคะ ให้ร้อน ถ้าเกิดว่ามันเดือดก็ไม่เป็นไร นะ เวลานี้เราก็จะ คนแบบนี้ นะคะ ถ้ามันเดือดขึ้นมาก็ไม่เป็นไร เราเอาเนี่ยแตะไว้มันก็จะไม่ล้น เอาไม้พาย พาดไว้ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ อันนี้ก็จะหมดอายุอีกเหมือนกันนะคะ พอเวลาเราไปห้างตอนเย็นๆเนี่ยมันจะมีของลดราคาบางทีเนี่ยเยอะมาก อีก2วันอย่างเงี้ยมันจะหมดอายุอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเอามาแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้ เราก็จะได้แบบปกติเนี่ยกระปุกเล็กๆอย่างนี้นะ กระปุกเล็กๆอย่างนี้นะถ้าเขาขายเป็นปกตินะ ตกอยู่ที่ประมาณ เกือบ10บาท เกือบ10บาทนะคะ กระปุกแค่นี้นะ ถ้าเป็นกระปุกใหญ่ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 14-15 บาทเนาะ อันนี้เป็นรสธรรมชาตินะคะ แล้วก็พร่องไขมันด้วย พอเราต้มนม ให้เขา เดือดเสร็จแล้วเราก็จะปิดไฟแล้วก็พักเขาไว้ ให้เขาพออุ่นเอามือจุ่มลงไป แล้วมันก็คืออุ่นๆมันไม่ร้อนนะ ไม่ใช่ว่าพอเราจุ่มลงไปแล้วดึงมือกลับเลยอย่างนั้น อันนั้นคือร้อนใช้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรจุลินทรีย์ ในโยเกิร์ตมันจะตายนะคะ เพราะหลังจากนั้นเราทำนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็แค่เอาโยเกิร์ตเนี่ยลง แล้วก็คน แล้วก็เอาฝาหม้อปิดไว้ แล้วก็ใช้ผ้าเหมือนเป็นผ้าห่มอะคลุมไว้ ทิ้งไว้ข้ามคืน แค่เนี้ย ใช้ได้แล้ว เราก็จะมีโยเกิร์ตธรรมชาติ โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำตาลกินได้แล้วอะไรเงี้ย สามารถที่จะไปทำได้หลายอย่างเลยนะ ทำเป็นเค้กก็ได้ ทำเค้กโยเกิร์ตก็ได้เนาะ แล้วก็ถ้าเอาไปทำขนมปังนะ จะขอบอกเลยว่าขนมปังเนี่ยนุ่มมาก อร่อยมาก หอมด้วยแหละนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ นี่นะคะ พอเราต้มนมให้มันเดือดเสร็จแล้วมันร้อนนะคะ เราก็ทิ้งไว้ให้มันพอแบบว่าเราเอามือจุ่มลงไปอย่างเงี้ย มันไม่ได้ทำให้เราร้อนมือจนแบบ ต้องดึงกลับทันทีอะไรเงี้ย พอแค่อุ่นๆนะคะ พอแค่อุ่นๆ จับก็แค่อุ่นๆ แล้วเราก็สามารถที่จะใส่ ตัวโยเกิร์ตลงไปได้เลยนะคะ พอเราใส่โยเกิร์ตลงไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาฝาหม้อปิดไว้นะคะ ปิดไว้เสร็จแล้วเราก็จะหาผ้า ที่เป็นแบบมืดๆครึมๆอะค่ะ คลุมเขาไว้อีกทีแล้วก็ทิ้งไว้นะคะ ทิ้งไว้ ข้ามคืนไปเลยนะคะ หรือไม่เราก็อาจจะแบบว่าเดี๋ยวจะล้างเอาตัวเนี้ยพอเวลาอันนี้ออกแล้วเสร็จแล้วก็จะล้างคว่ำไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ โยเกิร์ตนะคะ เราก็จะใส่โยเกิร์ตเข้าไป จริงๆแล้วใส่ โยเกิร์ตใส่ถ้วยเดียวก็ได้นะคะ แต่นี่มันคือมันจะหมดอายุแล้วอ่ะ เราก็เลย ต้องใส่หมดเลยนะคะ ใส่หมดเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาถ้วยนี้ไปล้าง ล้างเสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่ โยเกิร์ต แล้วก็เอา เข้าตู้เย็นไว้ วางไว้อุณหภูมิห้องเนี้ย1คืนนะคะ วางไว้1คืนเห็นไหมง่ายไหม ไปซื้อเขากินก็เนาะ เขาบอกว่าโยเกิร์ตธรรมชาติไม่มีน้ำตาลจริงๆแล้วมันมีน้ำตาลนะ เขาใส่นะน้ำตาลให้เรา อันนี้เราก็มาทำแบบนี้ก็คือว่า เราก็ไม่ต้องไปเติมน้ำตาลอีกแล้วอะไรเงี้ย ถือว่า เจือจางมันลงอะเนาะ เจือจางมันลง เสร็จแล้วล่ะ อุ้ยเนาะ เอา ผ้ามาเช็ดให้แม่หน่อย เอากระดาษทิชชู่หน่อย ทำร่วง นี่ค่ะ เราจะคนอย่างนี้นะคะ คนให้โยเกิร์ตน่ะ ขอช้อนด้วยค่ะลูก ขอช้อนด้วย คนให้โยเกิร์ตมัน เข้ากัน แต่ให้คนไปทางเดียวกันนะคะ อย่าคนวนไปวนมานะคะ ก็คือว่าถ้าเราคนไปทางนี้ เราก็ต้องคนไปทางนี้อย่างเดียวเลย คนให้มันเข้ากัน นะคะ คนอย่างนี้นะคะ คนเบาๆ ไม่ต้องแรง นะคะ คนแบบนี้ จน เราก็แน่ใจแล้วล่ะว่ามันเข้ากันหมดแล้วนะคะ แล้วก็ออกมาเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาฝา ปิดไว้นะคะ แล้วก็เอาผ้า คลุม ไว้แบบนี้นะคะ เอาผ้าห่อเขาไว้อะค่ะ ห่อเขาแบบนี้ นะคะ แต่อาจจะไม่มิดเดี๋ยวจะไปหาผ้า มาคลุมอีกนะคะ ก็ทำแบบนี้แหละ ก็ทิ้งไว้เลย ข้ามคืนไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันค่ะ เห็นไหมง่ายๆทำโยเกิร์ตกินเองได้ มาค่ะ มาดูโยเกิร์ตกันนะคะ จากที่เราทำเมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ พอค้างคืนแล้วเนี่ย โยเกิร์ตของเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ ดูเนื้อสัมผัสเด้งดึงเด้งดึงเลยเห็นไหมคะ เนียนมากเลย นี่เราสามารถตักออกมาแบบนี้ได้เลยเห็นไหมคะ นี่โอ้ยหล่นแล้ว นี่ ทำง่ายๆไหมคะ เราสามารถที่จะเอาไป ทานกับพวกเขาเรียกว่าอะไรธัญพืชก็ได้เนาะเพื่อสุขภาพลดน้ำหนักนะคะ เพราะว่าตัวโยเกิร์ตเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ที่ดีเนาะ แล้วก็มันก็มีแบบ คือครบอะโปรตีน เนาะวิตามินแคลเซียมต่างๆเนี่ยอยู่ในนี้ครบเลย เราไม่ต้องไปซื้อ เนี่ย ไปเจอนมถูกๆก็เอามาทำได้เลย นมที่ลดราคาแต่มันยังไม่หมดอายุนะ เราก็มาทำแบบนี้ เห็นไหม นี่ ทำง่ายๆไหมคะ อันนี้ใช้นม2ลิตรนะคะ ใช้นม2ลิตร แล้วก็ใช้ โยเกิร์ตนี่ ถ้าเป็นถ้วยใหญ่นี่ก็จะประมาณ2ถ้วย หรือใครจะใส่น้อยกว่านั้นก็ได้ ใส่ถ้วยเดียวก็ได้นะคะ ต่อนม2ลิตรเนี่ย ไม่มีกฎตายตัว มันอยู่ที่เราว่าเราจะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเราใส่โยเกิร์ตเราใส่โยเกิร์ตเข้าไปเยอะหน่อยน่ะ โยเกิร์ตของเราอ่ะก็จะเป็นแบบเนี้ย เพราะว่า เราอ่ะไม่มีหัวเชื้อที่มันแบบ เข้มข้นนะเนาะ จากในโยเกิร์ตนะเขาก็ทำมาแล้วไงเขาก็ผสมมาแล้วไง แล้วถ้าเราใส่เยอะเนี่ยโยเกิร์ตของเราก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่โยเกิร์ตไปน้อยอ่ะ แล้วก็อัตราส่วนนมของเราเยอะเนี่ย มันก็จะมีน้ำลอยอยู่ข้างบน แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันเสียนะ หรือว่ามันใช้ไม่ได้นะคะ มันก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่ามันจะ <coughs> น่ากินน้อยกว่านี้นะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายๆ ใช้เวลาแค่ประมาณ30 นาทีในการเตรียม แล้วก็ปล่อยทิ้งให้เขาทำงานไปเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องไอ้นี่แล้วเนาะ ก็ง่ายๆทำแบบง่ายๆ ง่ายมาก ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อแพงๆแล้วนะคะ โอ้ บางยี่ห้อที่เขาขายยี่ห้อนี่มันก็ราคามันก็สุดยอดเหมือนกันนะ 60-70 บาทเนี้ยกระปุกหนึ่งอะเนาะเราทำเอง นะคะ ฝากไว้นะคะ หากชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวมีอะไรดีๆเนาะมีเทคนิคดีๆเดี๋ยวก็จะมาแบ่งปันอีกนะคะอัตราส่วนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะเอาไว้ที่ใต้คลิปให้ไม่เข้าใจก็กลับมาดู คลิปใหม่ก็ได้นะคะวนไปก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ งั้นคลิปนี้ฝากไว้ก่อนนะคะฝากไว้ โยเกิร์ตทำเองนะคะง่ายๆสวัสดีค่ะ